สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า แก้เบี้ยสูงอย่างไรก็ต้องขายเม็ดนะครับ ก็นะวันนี้เราก็อยู่ในแอปไทยเชดเอลเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาแก้เบี้ยสูงอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆนะฮะ ก็แก้เบี้ยสูงนะครับ ในการเล่นเล่นไปเล่นมานะฮะอึดอัดก็ต้องขายเม็ดนะครับ เม็ดเนี่ย มันโดนเบี้ยสูงเนี่ยเราก็เอาไว้ไม่ได้นะฮะ นะเบี้ยสูงมันค้ำคออยู่ยังไงก็ขายเม็ดไปเลยครับท่านนะครับ วันนี้ช่างยันจับคู่มาเจอกับคุณต้นกล้านะครับ ช่างยันสีขาวนะครับ คุณต้นกล้าสีดำ นะครับ ดูแล้วนะเปิดรูปทรงมาก็นะมายงขวาแน่นอนแล้วครับเพื่อนๆนะ เขาขวามาผมขวากลับนะครับ ก็ไม่โกงนะฮะขอยืมเขามาใช้นะไม่รู้ใครเจ้าของคำพูดนี้นะครับเอาต่อครับ แต้มนี้ผมก็แทงเบี้ยขึ้นไป นั่นนะฮะมาแล้วครับเพื่อนๆนะครับ เบี้ยสูงนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำให้เขาติดจังหวะไปหน่อยหนึ่งครับก็ลองโดดไปแต้มนี้ เขาใช้มาผูกก็แทงสูงกลับไปนี่แน่นี่แน่เป็นยังไง <laughs> กินเขากินเอาเรากินด้วย เม็ดเอายังไงครับเม็ดกลับไหมกลับไหมครับ ผมยืนคำไว้ เดี๋ยวเขาต้องแทงม้าผมไล่ม้าผมแน่นอนนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะฮะ เขาจะแทงไล่ม้าผมก็กินตัดเข้าไปก่อนการแทง เขาก็ต้องกินนะฮะแล้วคนเขากว่าจะขึ้นมาอีกสองตามาแล้วก็ยังยืนสวยงามนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาถึงจุดสำคัญนะครับเพื่อนๆนะ เราก็ต้องลองเราต้องคิดว่าไอ้เบี้ยสูงตัวเนี้ยมันผูกด้วยม้าอยู่สองตัวนะครับเราก็ต้องหาตัวมาผูกเพื่อให้มันเป็น พื้นที่ในการเดินในการเล่นนะครับเห็นไหมฮะเราได้เบี้ยสูงกลับมาเนี่ย เขาม้าเขาขึ้นไม่ได้โค่นขึ้นไม่ได้เม็ดขึ้นไม่ได้เรือก็ติดโอ้โหติดให้ยุ่งยิ่งไปหมด <laughs> เอาต่อครับเพื่อนๆนะ วันนี้ช่างยันก็ แก้เบี้ยสูงไปแล้วนะครับแต่ของเขาก็ยังสูงอยู่นะฮะเรายังแก้ไม่จบนะฮะยังแก้ไม่จบแต่เราก็ได้สูงกลับนะสูงมาสูงกลับไม่โกงนะประมาณนี้ของใครอีกแล้วก็ไม่รู้นะฮะ เอาเขาแทงเบี้ยริมนะครับแต้มนี้ช่างยันก็ ขึ้นขุนแล้วกันเนาะ ให้เรือมันถึงกันนะตามสเต็ปนะฮะตามสไตล์ของหมากรุก เขากางม้ามา จะมาทำอะไรครับ ม้าจะโดดมาแต้มนี้อ๋อมาโดดมาแต้มนี้ ยังไม่เป็นไรยังไม่เป็นไร เขาขยับขยายม้านะโคนได้แล้วนะครับ นะ แต้มนี้ ช่างยันก็ลองแยบๆไปทีนะฮะ ต้องโดดม้าโดดไปทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็แทงก็ต้องกลับอ๋อจะให้เขาแทงโคนเสียโซก็ไม่ได้ไม่ได้ เขาแทงไม่ได้ เอาเขามาจับเม็ด มาจับเม็ดก็ เอาเรือมาผูกไว้ก่อนซ้อนไว้ซ้อนไว้ แต้มนี้เขาจะทำยังไงดีนะคุณต้นกล้านะครับ ช่างยันก็โดดม้าไปทำอะไรนะไปยืน รอจังหวะครับรอจังหวะนะครับเพื่อนๆนะ แต้มนี้ คุณต้นกล้าก็ โหใช้ เรือมากดม้านะฮะเดินอย่างกับตัวฮอตเลยนะครับมากดม้านะฮะจับสองแล้วด้วย นะ ถ้าผมผูกม้านะครับเบี้ยขาดนะครับเขากินสองได้นะครับแต่นี้ช่างยันก็ต้องถอยม้ากลับมาผูกนะครับตามสเต็ปนะครับ ผูกม้าไม่ได้ครับต้องถอยนะถอยมาผูกเบี้ยตรงกลางไว้นั่นและถูกต้องนะครับ ก็ คุณต้นกล้าจะไปไงต่อนะครับ นะ เขาจะไปไงกระโดดม้ามาจับ เบี้ยอีกปากหนึ่งผมก็เอาเรือมาผูกไว้นะครับมาให้กินมาให้กินกินไม่ได้ เบี้ยสูงตัวนี้ตัวพระเอกเลยครับตัวนี้นะฮะเป็นพระเอกเลยวันนี้เอาเขาแทงขึ้นมาแต้มนี้นะครับเขาหวังจะแทงไล่มานะมาถอยหลังเม็ดขาดโคนขาดนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเรือตีลุกโอ้โหวุ่นวายกันไปหมดเลยนะครับ แต้มนี้ช่างยันก็ เอาขึ้นไปผูกนะ ต้องเอาเรือขึ้นไป ผูกไว้นะผูกด้านบนแล้วก็แทงมาแล้วก็กินนะแล้วก็กินสองโอ้โห เอาระเบิดเถิดเทิงไปแต่ไม่รู้ว่าจะดีไม่ดีนะครับเพื่อนๆนะมาแล้วไปแล้วนะยังไงเรากินสองจ่อเรือไว้ก่อนนะฮะจ่อเรือนะจังหวะจ่อเรือแล้วเรือเขาออกไม่ได้ด้วยนะครับ แต่นี้ก็เสริมโคนมานะครับ มันกันใหญ่มันกันใหญ่ เอ๊ะเราจะไปยังไงดี โอ้ช่างยันไม่อึดอัดนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเม็ดขาดเดี๋ยวโคนขาดนะครับแต้มนี้ อย่างไรก็ต้องขายเม็ดนะครับตามคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะ อย่างไรก็ต้องขายเม็ด ช่างยันดูแล้วนะไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วนะครับนะขายเม็ดไปเลยนะครับตามชื่อเรื่องนะครับโยนเม็ดให้กินไปเลยกินไหมนะถ้าก็กินเราก็ใช้ม้ากลับมาไล่เรือนะฮะเรือเข้าไปไม่ได้ด้วยนะฮะแต้มนี้ที่ขายเม็ดนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆนะ ผมก็ สองจิตสองใจอยู่นานนะฮะ เอาโยนเลยโยนกินไหมให้เขากินกินเข้ามาผมมากิน เบี้ยหงายเขาแล้วก็จับเรือเขาเรือเขาออกไม่ได้โอ้โห มันแล้วครับ นี่เขากินเลยครับ กินตามแผนเราก็ต้องกินนะ เราก็กินเบี้ยเบี้ยหงายเขากวบเข้าไป กวบเข้าไปจับเรือเอาเรือเขาใช้เรือกินก่อนอย่างนี้ก็ ช่างยันก็ เอามากินเรือเข้าไปโอ้โหมากับเรือแลกกันไปนะครับโอ้ได้เปรียบนิดหน่อยละนิดหน่อยละเอาละฮะ ทำกลยุทธ์ต่อแทงนะครับ เอาเบี้ยแทงม้าเข้าไปกินไหมเอาเบี้ยกินไหมครับเอ้า ไม่กินแต้มนี้ก็ฟรีดิครับโอ้โหตกใจหรือเปล่าเนี่ยครับเนี่ยแทงม้าโดดม้าหนีเลยเอากินเข้าไปก่อนนะครับของฟรีไม่มีในโลกเอ้าเป็นมีครับอันนี้นะของฟรีแท้ๆ <laughs> เอา ฟรีไปแล้วครับเพื่อนๆโอ้ได้แต้มนี้มา เขาโดดมาทำอะไร โอ้ยังไม่มีอะไรครับเพื่อนๆนะครับก็เสริมตัวเข้าไป เอาคนเสริมเข้าไป เขาจะทำยังไงดี คู่ต่อสู้เขาจะทำไงเรือเราก็มันเขาเรียกเรือเรามันติดแห้งนะครับเพื่อนๆนะมันไปออกยากนะเนี่ย แต้มนี้ จะเอาเรือออกยังไงดีเนี่ยมาด้านนี้ได้ไหมมาซ้อนเรือดีไหม โอ้ไม่ดีนะผมว่า เอาไปไล่ม้าเขาเลยดีกว่าไล่ม้าเดี๋ยวจับกินสองจับกินสองซะนะฮะ จับกินสองครับเพื่อนๆฮะ เอา โอ้โห เดินมาแบบนี้มาแลกกับเรา ก็กะแล้วกินม้าเข้าไปกวบเข้าไปอีก เอา กินม้าม้ากินเรือเรือ คนกินม้าโอ้โหนะครับ โอ้โหได้เปรียบอะไรนะม้าตัวนะม้าสู้กับเม็ดแล้ว โอ้พอได้พอได้พอได้ ค่อยๆบีบไปนะครับ เดี๋ยวก็ดีเองนะครับแต่นี้เขาเสริมโคนแล้วก็เสริมโคนมั่ง โอ้โคนเรามีสองตัว โคนสู้อะไรเนี่ยครับเพื่อนๆนะลองเช็คดูตัวด้วยนะครับ ผมก็พยายามเช็คตัวดูเรื่อยๆนะครับหมากรุกเล่นเราต้องเช็คตัวดูด้วยนะครับไม่งั้นเราจะเสียเปรียบเขานะครับแต่นี้เขาขยับขุนนะฮะ ผมดูแล้วนะ เราก็ ไปต่อแล้วนะครับเพื่อนๆนะมันก็จะเดินง่ายนะครับแต่นี้ก็ไม่จำเป็นต้องเอาม้าไว้ใช้งานแล้วนะกินโคนเข้าไปเลย ลดอาวุธเข้าไปนะฮะแล้วก็ถอยเอามาถอยมาดีไหม ถอยมาจับ โอ้ยังไม่ถอยได้แต้มต่อไปนะแทงโคนนี่แทงโคนเข้าไปกินเข้าไปให้โคนเสียหลักมา เอาโคนมาต่อด้านนี้ก็กินสิครับ เขากินมาแล้วก็ขุนไปจับโอ้โหอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะโคนหนึ่งตัวเขาจะตีลุกเอาให้เขาตีไปครับ เราลุยแล้วครับหาขุนหาขุนแล้วครับเขากดให้เขากินแล้วครับแต้มนี้นะไม่ห่วงนะครับขึ้นไปหาขุนเลยครับ โอ้โหเบี้ยเรามีกี่ตัว1 2 3 4เบี้ยเขามี2มีเม็ดสู้โคนเอาเขากินแล้วนะเขากินแล้วก็หงาย เข้าไป โอ้ หงายเข้าไปอยู่ในวงล้อมเราด้วยนะครับเพื่อนๆนะก็ ไม่ค่อยดีนะครับคู่ต่อสู้ไม่ค่อยดีนะครับ แต้มตรงนี้นะครับ คุณต้นกล้านะครับ ก็จะไปยังไง ขอจับเรือทีนึง ผมก็ตีรุกเข้าไปครับ ลงไปด้านล่างก็โคนเสริมขึ้นไปนะฮะเดี๋ยวเราก็กินเม็ดรุกไม่ก็โคนรุกนะครับ เกมนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะมันเข้าตานะครับก็รุกเราก็ไม่ได้นะครับ ติดเบี้ยตัวเองนะครับ วันนี้ช่างยันมาช้าหน่อยนะครับเพื่อนๆนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ รุกเข้าไปจนสวยงามนะครับ แล้วมาพบขอโทษครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะครับ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย